ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีน้องน้ำตาล
สบายดี
สบายดีน้องกระต่าย
สบายดี
ครับ เลิกเรียนพอดีบ่นี่
แม่น
เขามีกิจกรรมอิหยังมัน
อิหยังเฮ็ดพิธี
กีฬา
อืมครับ มื้อนี้มาแจ้งข่าวดีน้องๆครับ พอดีเงินเดือนเพิ่นออก ผู้ใหญ่ใจดีโอนมาให้ แลกมาให้เรียบร้อยแล้วไอ้ หมื่นห้า สามคนห้าคนครับ เพิ่นอุปถัมภ์ มีน้องน้ำตาลน้องกระต่ายน้องเงินน้องบอย น้องน้ำอ้อย ชุดชุดนี่ หา ผมแลกมาแล้ว หนึ่งล้าน เก้าแสนเจ็ดสิบพันกีบครับผม อามอบให้น้ำตาล
ขอบใจหลาย
เดี๋ยวเขาก็จะ ไปเอาไปให้น้อง น้องกระต่าย นับว่าก็ได้ครบใช่บ่
ครบแหละ
เออเดี๋ยวว่าบ่ครบแล้วเข้าเนื้อเฮาเด้ <laughs> นับบรรดาดีแล้วว่าบ่ครบอีกเด้บัดเดี๋ยวเฮาไอ้จะไปให้น้อง เงินกับน้องไอ้ บอย ครับเดี๋ยวจะไปให้น้องพอดีจะแวะเข้าไป หาพวกเจ้าอยู่บ้าน ให้พวกเจ้าเตรียมหน่อยถ่าเด้อ จะไปให้น้องน้ำอ้อยอีก นี่ครับเอาขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจ หลายๆเด้อ
ครับผมผมก็ส่งมอบไปเรียบร้อยนะครับเมื่อนี้เป็นมื้อดีเงินเดือนน้องๆออกครับทุนการศึกษาผู้ใหญ่ใจบุญครับคนละ สองพัน สามพัน ครับผมเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เด้อเพิ่นก็ซอยเหลือมาหลายเดือนนะครับซอยเรื่อยๆจน
โดย
พุ่นละเพิ่นตั้งใจว่าจะซอยจนจบม เจ็ดพุ่นละครับผม อ่าผมขอบคุณหลายๆด้วยครับผมผู้ใหญ่ใจบุญครับผมสวัสดีครับ สบายดีน้องบอย
สบายดี
มื้อนี้มา เงินเดือนน้องๆเพิ่นออกครับ ผู้ใหญ่ใจบุญมอบทุนการศึกษาให้มา แจกฮอดทีเลยอ่ะ มอบให้ละหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดสิบพันนับเบิ่งกันนะครบอยู่บ่ เดี๋ยวว่าเงินบ่ครบอีกเด้ น้องบอยก็อยู่มอใดกับน้องบอย
อยู่ ม. หก
มหกเป็นได ครบอยู่บ่อ้าวขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบใจเด้อ ขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น หาเงินให้ได้หลาย ๆ
เออ เจ้าก็ตั้งใจเรียนเด้อเพิ่นจั่งจะดีใจให้โอกาสช่วยเหลือแล้วก็ตั้งใจเรียน
โดย โดย
กินข้าวแลงกับหยังล่ะมื้อนี้
ยังบ่รู้
บ่น้องบอยเพิ่นก็มาเรียนไกลมาพักอยู่ในเมืองได้
แม่น
เกี่ยวข้าวได้ข้าวหลายอยู่บ่
บ่หลาย ลุบ
หลุบบ่
แม่น
โอ้มีแต่คนว่าหลุบเนาะ
โดย
ไผก็ว่าหลุบหลุบลางคนก็หลุบเป็นสิบสอบสิบกว่าสอบก็มี
ลุบหลาย
เออ
นาบักหลายหลายได้ข้าวน้อยเดียว
โอ้อาๆใครแน่อยู่ดอกมีคนช่วยตั้งใจเรียนเด้อ
โดย ขอบใจหลาย
ครับ
คุณฝ่ายเด้
สบายดีน้องเงิน
สบายดี
เพิ่งเลิกเรียนบ่
โดย
โอ้มาไล่โทรหาเพิ่นเพิ่นตอนแรกนัดกันว่าจะให้เพิ่นไปเอาเงินอยู่ไอ้นี่ครับเพิ่นละบ่มีรถเอื้อยเพิ่นเอาไปใช้งาน เลยนำมาให้ฮอดบ้านเลย นี่ครับแลกเป็นเงินกีบมาให้แล้วหนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดสิบพันเอานับเบิ่งกันนะครบบ่ทุนการศึกษาครับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้ไล่แจกเงินเลยมื้อนี้นะ
ทีมเลยเด้อ ทางทางลูกหูรับตาลายใช่ อันนี้วันเด็กก็มันโตทะลุ น้ำต่างๆเด้อน้องเงินเด้อ
ขอบ
ครบอยู่บ่
โดย
เออเอาขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบใจหลาย ๆ เด้อ ขอให้อายุมั่น เอ้ย ขอให้อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
พอดีมีแห้ง
ขอให้หาเงินร่ำรวย
เออเจ้าก็ตั้งใจเรียนเด้อให้
โดย
เพิ่นตั้งใจซอยเพิ่นก็ว่าจะซอยไปเรื่อยๆเพิ่นน่ะเจ้าอยู่ม.ใดก็คือจั่งนี้
ม. สาม
ม.สามปีหน้าก็ม.สี่เนาะ
โดย
อืมเอาตั้งใจเรียน เอาเกรดดีๆมาอ้างเพิ่นแหน่เด้อ
โดย
เออไอ้สาวค่ำก็กลับมาก็บอกเพิ่นแหน่เด้อให้ไอ้ตุ๊กๆทายแหน่บอกแม่เจ้าแหน่เด้อสาวค่ำเพิ่นบ่อยู่บ้านครับเพิ่นไปไสก็มื้อนี้
ไปหาคุดกระปู
ไปหาเขียด
หาขุดกระปู
หาเขียดพร้อม
โอ้อยู่ทางใด
มันออกแถวทงในบ่อป่าจะเงินคุณ
โอ้ไปกับไผล่ะ หาขุดผู้เดียวเลยบ่
ไปผู้เดียว
ไปหาผู้เดียวแล้วนี่
ป๊าดคือเก่งคักแต่ว่านี่แหละเนี่ยข้อยอยากเฮาอยากขุทายจังซี่ล่ะทายผู้สาวหาขุดกบขุดเขียดนี่แหละ
นั่นแหละ
ขุดกระปูมันเป็นแต่เบิ่งเด้บอกเพิ่นแหน่เด้อมื้อน่ะเดี๋ยวมื้อใดจะไปอีกโทรบอกไอ้นัดไอ้ตุ๊กๆแหน่
แม่นแหละ
เออ
ต้องนัดกัน
มันเป็นแต่เบิ่ง
นัดกับน้อง
เออ อ่ะซ้ำนี่เด้อเดี๋ยวเราก็จะไปแจกผู้อื่นต่อไป
หลายคนเนาะ
ยัง กับเพิ่นรอบนี้เพิ่นก็เพิ่นซอยทุกเดือน ชุดแต่ว่าชุด สามพัน นี่เพิ่นมีซอยน้องเงินน้อง น้องบอยน้องน้องบอยบ้านในนาทมแล้วก็ บ้านใน แล้วก็น้องน้ำตาลน้ำอ้อยน้องกระต่ายบ้านกุดซุ่ง
อ๋อ
อันนี้เฮาก็ดีใจเออเฮาได้ไปไทยเขาเจ้าเขาเจ้าก็มีชีวิตดีขึ้นมี
แม่น
ผู้อุปถัมภ์เนาะ
แม่นแหละ
เงินบ่หลายก็ย่ามาแต่ไอ้มีคนซอยเนาะเออ
มันก็ซอยเด้มันก็ซอยได้
เจ้าไป เจ้าไปเฮ็ดเวียกเจ้าได้เงินเดือนเท่าใดก็เดือนหนึงน่ะ
อืม
ล้านสองแสน
เนี่ยเฮ็ดเบิดเดือน <laughs> ทำงานเบิดเดือนได้ล้านสองแสนอันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซอยอุปถัมภ์ได้ ล้านเก้าปูดะก็ดีใจปะ
ดีใจ
นั่นแหละเอาใช้เงินให้เป็นประโยชน์เด้อ
โดย
เออเพิ่นก็จะซอยไปเรื่อยๆแล้วเอาเกรดเกรดดีๆมาอ้างเพิ่นเด้อ
นมมือ
โดย
เออเอา
พ่อแม่ อืม
สวัสดีเออ
ใจ
สบายดีน้องน้ำอ้อย
สบายดี
เพิ่งเลิกเรียนคือกันบ่เนี่ย
แม่น
ไปไปหามเจ้า
แม่
บ่ พอดีมาท่านเกือบน้ำอ้อยมาที่หลังหมู่ครับเกือบบ่ท่าน ไอ้ กินหมูกระทะได้นี่นะ ได้ทั้งหมูกระทะได้ทั้งเค้กได้ได้มา Happy Birthday ไอ้ย้อนหลังสาวน้ำตาล ให้กินน้ำกันเด้อจะเปลี่ยนสูทซะก่อนอยู่บ่ เออเออ
เป็นกันก็ได้
เออเปลี่ยนก่อน จากมาซอยกัน สบายดีน้องน้ำอ้อย
สบายดี
เพิ่งเลิกเรียนบ่
แม่น
นี่ครับมามอบเงินผู้ใหญ่ใจบุญมอบทุนการศึกษาให้ครับ ผู้หาคน คนละสามพันครับไอ้ได้ครบทุกคนเหลือน้องน้ำอ้อยเอานับเบิ่งกันนะเอาแรกมาให้ละ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดสิบพันครบบ่ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวหาไปละว่าบ่ครบแล้วเฮาบ่มีให้เด้ เงินเป็นล้านพุ่น